ปัตติทานคาถา
มยังปฏิทานคาทายโยพนามาเส
ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเรโพธิคะเรตะหิงตะหิง เทพยดาทั้งหลายเหล่าใด มีปกติอยู่ในวิหารสิงสถิตที่เรือนพระสถูปที่เรือนโพ ในที่นั้นนั้นตาธรรมตาเนนะภวันตุโปชิตา โสทิงกโรนเตทวิหารมันดเล เทพยดาทั้งหลายเหล่านั้นเป็นผู้อันเราทั้ง